สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะช่องเรากลับมาแล้ว เย
เราจะมีอุป้กรณ์
เปิดมา
มาด้วย
เย้ บี ที เอส comeback แล้ว
จ้ะ
บัมนี้
กลับมาพร้อมกับเพลงใหม่ที่ชื่อว่า Life Goes On
goes ใช่แล้ว Life goes on โอเคเรามาดูตัว
มา
เอ็ม วี กันเลยดีกว่าค่ะ
มา ปิดไปก่อนปิดไปก่อนปิดไปก่อน
เพลงไม่มาเลยเขย่าก่อน
เออ
ปิดไฟก่อนมึน
โควิด ใส่หน้ากาก
วีวีน่าดีมาก
ขนาดกล้องไม่ชัดนะขนาดแบบถ่ายแบบเบลอๆนะมึง
เออ
อ๋อ
อื
โลกหยุดหมุนโอ้
ม
ก็คืออีโควิดไงโลกหยุดหมุน
เออใช่
อ๋อแปรงฟันหนุ่มเซ็กซี่
อืม โอ้ อื
รวมตัวรวมตัว
ม น่ารั
อ่า
ก <laughs> จนกินมัน
ปลายอุโมงค์นะ
โอ้
โอ้โห อือหือ้
โอ
ยิ่ง close up ยิ่งดีดี
โอ
โอ้โห ตายละ
้
ดีแบบต่อเนื่อง อ๋อมีเหมือนแบบว่าเป็นแบบที่แมลงวันปะใช่ไหมตรงจมูก
ใช่ น้องมี
เออ
อืม
เด่น
เหมือนเขามานั่งดู story ของเขาอะไรอย่างเงี้ยในเนี้ยว่าทำอะไรบ้าง
เออ
โอ้ยดู
โอ้ยน่ารัก
ป
อ๋อปีกีโถหนูปีกโลก
ก หายไปไวๆนะลูก
เก็บเวลซูนนะ
อืม
ดูมึงขาวยันเท้า
เออ
เมื่อกี้เกือบจะพูดคำว่าต่ออีนอละ
เออ
<laughs> ลืม
อืมน่ารัก อืม Daylight We Grow
โอ้โห
เออ โอ้ยดู stadium น้องต้องคิดถึง วันที่เขาจัดแบบไอ้นี่แน่เลยอ่ะ
My feet
จัดคงจัดคอนอะไรอย่างเงี้ยไง
เออ โอ้
โอ้
หนุ่มหล่อในชุดนอนสีฟ้า
อืมโอ้โหดูซูมมาดิ
โอ้ตายแล้ว
โอ้โห
อืม หลับตาแบบเบาๆอืมโชว์องศาทางซ้ายและขวาไงมึงหันซ้ายหันขวาแบบนี่ไง
อื ม
เห็นปะข้างหลังก็คือโล่งไม่มีคนเลยอ่ะ
โอ้ โอ้ เอาเนี่ยมาตั้งแทนอ่ะ
เออ ก็คือสื่อช่วงโควิดนี่แหละ
อืม
อ่าเล่นหูเล่นตามึงจะเห็นแบบว่าที่นั่งคนดูเงียบอย่างนี้แล้วมันดูโหวงโวงก็ไม่รู้เนาะ
อืม
รู้สึกไม่โอเคเลย
จริง
คือธรรมดาคือมันจะต้องมีเสียงเชียร์มีคนโบกแท่งไฟอะไรแต่นี่คือแบบว่าแท่งไฟนิ่งๆตั้งตรงอย่างเงี้ยแบบ
เสียงเชียร์ ใช่
ดูหลอนเหมือนกันเนาะจริง
อุ้ยเห็นพย
เออเออ
ยักคิ้วทีนึงมา
เนี่ยดูดิ
โอ
มันดูวัง้เวงไงก็ไม่รู้อ่ะธรรมดาเขาจะต้องมาพร้อมกับว่าแบบเออแบบแฟนๆอะไรอย่างงี้เนาะ
โอ้
กลายเป็นว่าแบบเงียบไปเลย
เพลงดีนะพูดถึงว่าเพลงเพลงฟังสบายนะแต่แบบเนื้อเพลงเศร้านะบอกเลยว่ามันอืม
เออ ก็เปิดมาโลกหยุดหมุนไปเลยไงบึงเปิดมาด้วยประโยชน์นี้ก็แบบ
โอ
แล้วสักพักหนึ่งอ้าวโควิดแหละเอาจริง
้ ใช่ใช่มันเป็นเหมือนกับแบบถ้าถ้าจากที่มุมมองที่ดูมันเป็นเหมือนความคิดถึงของเขาที่เขามีให้อาร์มี่แล้วก็เหมือนแบบมานั่งดูจอแล้วก็ฉายฉาย story ของเขาแต่ละอันอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเอ้ยทำอะไรบ้างอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็มีซีนที่แบบน้องวีอยู่ในรถแล้วก็แบบมอง
อืม แล้วตามชื่อเพลงอ่ะ Life Goes On เออ
stadium เลยว่าอ๋อต้องเป็นตอนที่แบบเขาเคยได้เจอมี่เขาเคยได้จัดคอนเสิร์ตเขาได้ไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็อย่างที่เราแบบรู้ๆกันตามข่าวกันมาช่วงนี้ใช่ป่ะแหละตั้งแต่โควิดมาเนี่ยคือวงการเคป๊อปก็คือแบบว่า
อืม ตอนนี้ เหมือนจะ
จากที่แบบว่ามีคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตอะไรอย่างงี้บ่อยๆเนาะมีการแบบว่าเออ
เหมือนจะเข้าระลอกสามแล้วนะเพราะว่าตอนนี้
คือมันก็หยุดไปทุกอย่างเลยอ่ะ
ตอนนี้ยอดขึ้นมาแบบวันละไม่ต่ำกว่าสามร้อยเป็นจำนวนสี่วันแล้วเขาก็เลยหวั่นว่าจะเป็นระลอกที่สามอีกแต่เอ้ยเพลงเนี้ยฉันชอบความที่แบบเนื้อเพลงอ่ะมันสื่อได้เลยว่าแบบเขาอยากเจอแต่เขามาไม่ได้ซึ่ง
เออ อืม
มันเป็นอะไรที่มันควบคุมไม่ได้อ่ะเออ
ก็ดูท่าว่าจะต้องอีกสักพักเลยแหละโควิดอะจริงๆเพืราะมันไม่ได้แค่ในประเทศประเทศเดียวไงแต่มันคือมันไปแบบทั่วโลกแล้วอะเออก็ต้องแบบ
อ ม โอ้
ก็ต้องทำความเข้าใจ <laughs> แล้วก็รับมือให้ดีกับโลกนี้
ใช่ใช่แล้วก็หาช่องทางที่จะเจอกันได้แน่นอนก็ เอ็ม วี นี้น้องกุ๊กเป็นผู้กำกับด้วย
อ๋อเก่งมาก
อืม
พ่อสมบัติแน่
ใช่หัวแก้วหัวแหวน
ๆเออ
หัวแก้วหัวแหวนแล้วหัวปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊ก
เออ
น่ารักเป็นเด็กเป็นเด็กน่ารั
ดูมีความแบบว่าแบบอยากจะเดินไปโถไม่เป็นไรนะลูก
ก
<laughs> อยากจะเดินไปลูบหัวมีความแบบเด็กน้อยตลอดเวลา
เอ อ เป็นอัลบั้มที่บอกถึงความละมุนเป็นความบอกว่า
เออ
เราคิดถึงเธอนะแม้ว่าเราจะเจอกันไม่ได้ อะไรแบบนี้ส่งต่อถึงกันเราเชื่อว่าอาร์มี่สัมผัสได้อยู่แล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เพิ่งปล่อยออกมา
อืม ใช่
เป็นเอ่อไหนนะไหนนะไหนนะ
อีกอันหนึ่งอ่านั่นแหละ
นี่อันนี้ On My Pillow
มาดูอีกเวอร์ชันหนึ่งว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ใช
มาเริ่มกันเลย
่
Big Hits Entertainment หนุ่มทั้งเจ็ดบนเตียงนี่เอง
อืม ดูปิ๊กสิดูปิ๊ก
โถปุ๊กปิ๊กโลกกันนะ
<laughs> มีแบบ
หายไวๆนะหายไวๆหายไวๆ
เหลวนิดนึง เออ เออเนี่ย โลกหยุดหมุนโดยที่ไม่มีคำเตือนใดๆ
เนี่ย ไม่มีการเตือนใดๆเลย
อืม
มึงแต่ตอนโควิดมาแรกอ่ะมันหยุดหมุนจริงนะเวลาล็อกดาวน์อะไรเงี้ยเห็นข่าวแบบ
จริง อืม
เงียบหมดเลยอ่ะขนาดประเทศไทยก็เป็นนะ
น้องแสดงถึงความงงความเหงาอะไรออกมาผ่านตัว เอ็ม วี ได้หมดแต่ก็ยังมีความลูกเล่นกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
แรปเปอร์ ต้องมีทำมือทำไม้ด้วย
โจโจ
ไม่คิดเปลี่ยนท่าเลยเหรอพ่อ
เออ
<laughs> นั่งอยู่ตรงกลางนิ่งอยู่นะ
อย่าแซวปิ๊กนักสิน้องเจ็บไหล่อยู่
<laughs> คนอื่นเขาแบบว่าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนั่งนิ่งเลย
ดูน้องวีดิ
โอ้ อ้า
โอ๊ ย เออ น้องบอกหลับตาแป๊บนึงเร็ว
เออ
จับมือยื่นมาสิลูก อืม
To the future.
Let's run like it away อืม
Let's run away.
มันเป็นอย่างเงี้ยทำไงได้อะเนาะมันก็ต้องแบบดำเนินต่อไปอ่ะ On my pillow โอ้เนี่ยเศร้าจังเลยอ่ะ
เอามาแล้ว อ๋อในโยกโยกแล้วนะอ่า
อ๋อ อ่ะสองคนนั้นถ่ายรูป
อ่า
อื
อ๋อน่ารัก
ม โอ้เนี่ยโอ้ยังไม่มีสัญญาณเลยว่ามันจะหยุด
ฉันชอบเสียงวีจังเลยอ่ะ
อืม
โทนเสียงเขาด้วยนี่เนาะละมุนแบบฟังเรื่อยๆเลย
อืม อื
อ๋อน่ารัก อ่าวิ่ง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 ไปอ่า
เห็นเมื่อกี้ปะ
อ่า
ปีกแบบ
แหวก
ถ้าคุณปู่จริงๆอ่ะไม่ได้อยากแซว <laughs> จินเลย
เป็นแบบขยับเป็น step แบบซ้ายและขวาและซ้ายและขวา
เออ เราจะเห็นตามลานแอโรบิก
เออ
<laughs> โอ้ไม่เอาน่ารัก
น่ารัก
Life goes on it's okay อ่า
อ่าขยิบตรงขยิบตานะ อุ้ยเจ้าดูสดใสดีเนาะ
เออ เอ๊ขอหมอนหนึ่งใบ น่ารัก อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันที่แบบนั่งกัน
ดูเป็นเวอร์ชันแบบว่าสดใสแบบว่าอยู่เป็นเองเนี้ยเออ
อืมสดใสนั่งกันชิวๆอุ้ยแต่พอเนี่ยพอมาดูอันที่สองเราก็ได้โฟกัสกับเนื้อเพลงอีกเพิ่มอีกสักนิดชอบตรงที่แบบว่าเอ้ย
อ่า
มันไม่มีสัญญาณเลยว่ามีทีท่าว่าจะหยุดมันจะมีทางออกกับเรื่องนี้ได้ไหมนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ก็อย่างตอนที่บอกว่าประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อแบบ
โอ้
คือตอนแรกกูก็คิดว่าเออคงไม่หนักมากมึงสักพักหนึ่งตายจ้ากูแบบเออแย่แล้วจ้าประเทศไทย
อืม เป็นเพลงเป็นเพลงที่สื่อออกมาตรงกับสถานการณ์ได้อย่างดีเพลงนี้แต่น้องๆก็ยังคงละมุนเป็นเวอร์ชันที่แบบโอ๊ยแค่อยู่ในบนเตียงนอนในห้องนอน
แย่แล้วจ้า สวยแล้ว เออ อ่า
เล่นกันกุ๊กกิ๊กเบาๆน่ารักก็ดูเพลินนะถือว่าจบ
ดูเพลินดูเพลิน
ตุบแรปด้วยนะเป็นเพลงที่แบบเอาจริงๆเป็นเพลงที่ฟังสบายนะ ชิลๆไม่ต้องหนักไม่ต้องอะไร
เปิดฟังก่อนนอนแล้วก็แบบหลับ
ลาบเนี่ย on my pillow on my table เออ
เออ แล้วก็
เอ อ
In My Dream ไปเลยจะพัวไปเลย
มา Dream ใช่เรามาอีกหนึ่งเวอร์ชันนะคะใช่
อาจจะ
lipstick version อันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง
Lipstick version อ่ะเอออันนี้เดาไม่ได้เลยเป็นไหมประมาณไหนมาดูกัน
เออ
웃지 말고 진지하게.
อ๋อ อ๋อลิปสติกไงอ๋อเออนี่ไง
โอ้ย
ทาปากเป็นเหมือนกันนี่เลย
ไอตรงเนี้ย
สาวญี่ปุ่นที่มันตามการ์ตูนที่มันจะเป็นแบบว่าเป็นรูปหัวใจอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ แค่ข้างบนกับข้างล่างอ่ะ
เออเป็นทรงหัวใจเป็นว่าเออนี่ไง
<laughs> อุ้ย โอ้พ่อหนุ่มเซ็กซี่ <laughs> หนูมาแบบนี้เลยลูก โอ้ย
อ๋อ
แบกปีก
โอ้ตายละ
โอ้ยคิดถึงปิ๊กเหมือนกันนะ
โหแล้วพ่อหนุ่มแบบผิวขาวปากแดงดูดูดู
เออ
ปากแดงสู้มาก
Get well soon นะลูกปิ๊กนะ
โห
พี่ป่าเป็นผู้แบกรับ หนัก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 เขาสุด
แบกกี้แบกกี้
ทำไมปากทาสะปากเวอร์ไปขนาดนั้น
ทำไมปากหนาขนาดนั้นล่ะ
คนเนี้ยเป็นคนที่เดาไม่ได้เลย
อยู่เหนือการควบคุมนะ
자기 파 트인 사람 여기로 오세요. 여기로.
정국이에요, 다음.
아, 그래요?
다음 정국이에요.
ในขณะที่เล่นน้องก็ยังแบบอินอยู่อินอยู่
떼차 가 자. 떼 차.
เออ น่ารักจีมินถือกล้องแน่นอน
เออ
อืม
ปากปากรุนแรง้มาก
โอ ยถ้าซูมเข้ามาก็โคตรดีเลยนะแต่ชอบความที่ยัง
เออ
keep keep อารมณ์เพลงเออ
คลิปนิ่งๆอยู่เออ
keep อารมณ์เพลง inner อยู่
슈, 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 어디 있어?
ชูการ์ไหม
เอาเวซิม นี่ <laughs> ท่อนชูก้าท่อนปีก
โถปีกปีก
โถปิ๊กลูกเอ้ย
เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หายแล้ว
ทาปากให้ทาปากให้หล่อมากเลยลูก
เออ
<laughs> น่าโอ้ยดูผมดูผม
เป็น heart shape นะ
ทำเป็นเหมือนหูพุ่งขึ้นมานะนะผมนอมีงี้ด้วยนอ
อ๋อ enjoy enjoy อ๋อ
แรปเปอร์
โอ้มาละมัดนิ่ง
ดูผม
แต่ปากคือรุนแรงกว่าทุกคนมากกูพูดเลย
เปิดมานี่คือแบบ win the winner มาแล้วมาแล้วมาแล้วคุณลุง
อ่าเนี่ยไหนขอดูปาก
ยังคงคอนเซ็ปต์สีชมพูพ่อหนุ่ม
เออ
자, 호 비,호비 형, 호비 형, 호비 형 들어주세요.
นุ่มนิ่มอยู่นะ นิ่มเอ้ยนิ่ม
แล้วดู
นะ
อ๋อมงหมวก
หนุ่มเซ็กซี่โอ ดูน้ำจุนโดนพอดไว้อะ
<laughs>
น้ำจุนโดนพอดอะมึง
แล้วชุดคือแรงมากสีฟ้า
เอ
สีฟ้าสดน้ำทะเลเนี่ย
อ โอ้ เอาหูกระต่ายล้มอ่ะ
นี่ก็ชมพูละมุนเจ้า
อืม ดูน้องกุ๊กดูงงๆอ่ะ
그렇지,다 같 이.
เออ น่ารัก
แว่นคือใหญ่กว่าหน้าจะพูดเลย
อืม ถือ reflector ด้วย
ตรงนี้ล้อหล่อมุมนี้
หล่อมาก
남준 의상 어디 갔어?
เออ
아씨.
이거 왜 가리 는 건 데?
조 명 을 쳐버려.
왜, 왜, 백에서 반사되면 어떡해?
조명이 아니라 벽 아니냐, 이 정도면?
조명이 아니라 백을 쳐버리네.
ดู
โอ
엔딩 어떻 게 하실 거예요?
้
ถือเองเลย
씨, 더러워요.
연출!
자, 자, 연출할
โอ้ยน่ารัก
연출.
게요. 나 와봐요.
자,
촬영 나와요.
엔딩.
자, 엔 딩 갈게요.
엔딩.
저, 엔딩 아 직 안 되 는데.
อืมจะถ่าย ending
연출!
자, 아니, 왜 그쪽 그렇게 엔딩해요?
하나, 둘.
เอานี่ดึงเข้าไปด้วยเออให้มันครบ
เอ อ ซูม
네.
เอา
อ่ะจบแล้ว
ตัดเยี่ยงนี้เลยหรือ
แต่จบอย่างนี้เลยโอ้ยเวอร์ชันสุดท้ายเป็นอะไรที่
ตัดจบที่หนุ่มน้อยของเรา
เวอร์ชันสุดท้ายเป็นเวอร์ชันที่บันเทิงมาก
เออ
รู้สึกว่าเหมือนน้องไลฟ์อยู่ใน V Live แต่เนี้ยยังไม่ได้ดูเวอร์ชันเวอร์ชันเต็มแต่แบบเอ้ย search เพลงนี้เราเห็นขึ้นมา
อ๋อ เออเออต้องแบบว่าต้องแบบลองไปหาดูเวอร์ชันเต็มๆว่าเป็นยังไง
ใช่ว่าที่มาของการแต่งลิปสติกเนี่ย มาด้วยวิธีมาด้วยยังไงมันมาได้ยังไงกับการที่มาทำเวอร์ชันนี้
อ๋อมันมีที่มแบบที่มงที่มานี่ใช่ไหมว่าเออทำไมถึงใช้ลิปสติกอะไรอย่างงี้เนาะ
เออ เออน้องน่าจะแบบ
อ๋อโอเคเออเดี๋ยวจะไปหาดู
เล่นเกมอะไรกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเลยแบบมาทำ
อ่าได้ได้
Life Goes On เป็นเวอร์ชันลิปสติกทาลิปสติกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเออ
โอเคเดี๋ยวฉันไปหาดู
อยู่ใน V Live ก็
อุ้ยแต่น่ารักจังเลยอ่ะ
จริงก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ถือว่าครบรสนะไม่ว่าจะเป็น Original เอ็ม วี Pillow Version แล้วก็มาตัดจบที่ Lipstick ที่เป็นความบันเทิงเล
อ่า แล้วก็จะมีแบบลิปสติกของเรา ใช่แล้ว
็ กๆใช่ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอให้บั้มน้องปังๆแล้วกันเนอะกับอัลบั้มนี้เห็นว่ายอด่
ใช
ยอดยอดบั้มไปเป็นล้านและที่คนสั่งซื้อเลยก็
อืม
ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะเย
แล้วก็ขอให้คนดูทุกค้นมีความสุขกับคลิปนี้นะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้เราไปกันก่อนหวังว่าเราจะเราและพวกประธานจะได้เจอกันในเร็วๆวันนี้
ใช่
ตามความคิดถึงจะได้หายห่างหายกันไปบ้างคลิปนี้เราก็ลากันไปก่อนนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์ติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
อ่า ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ